ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐแล้วพี่หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
พี่หมอเมื่อกี้เป้เกริ่นไปตอนช่วงต้นรายการแล้วบอกว่าวันนี้พี่หมอจะถ่ายทอดในเรื่องความรู้นะครับเกี่ยวกับเอาใจคุณผู้ชายบ้างนะครับ
ใช่ ไม่หรอกรายการเรามีทุกเพศทุกวัยไงใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ทุกเพศทุกวัย วัน
เรื่องของผู้หญิงก็มีเฉพาะเรื่องของผู้ชายก็มีเฉพาะเรื่องรวมๆก็มีเฉพาะนะครับ
แต่วันนี้เจาะลึกเรื่องทั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดูแลผู้ชายหน่อยเอาใจนิดนึง
ผู้ชายหลายคนก็อยากดูดีนะ
เขาว่าเรื่องฮอร์โมนมีบทบาทแต่ว่าไอฮอร์โมนที่อยากทราบคือ Testosterone เนี่ยมันมีบทบาทยังไงพี่หมอ
นะ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องของผู้ชายล้วนๆล่ะนะครับนะแต่ท่านผู้หญิงก็ฟังได้นะครับเพราะว่า
ครับ ก็ฟังแล้วบอกคนข้างๆไงล่ะ
ใช่บางครั้งนี่นะครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าเราจะได้เข้าใจเขานะครับแล้วก็ถ้าผู้ชายก็จะได้เข้าใจตัวเองด้วยนะครับนะ
ฮะ ครับ
ถ้าพูดถึงผู้ชายเนี่ยนะครับมันก็มีฮอร์โมนที่กำหนดความเป็นชายก็คือฮอร์โมน
ครับ
Testosterone นะหลายคนอาจจะเคยได้ยินและรู้จักแล้วล่ะนะครับไอ้เจ้าฮอร์โมน
ครับ
Testosterone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากอัณฑะนะของผู้ชายนะครับนะซึ่ง
ครับ
เจ้าฮอร์โมนตัวนี้นี่นะครับนะจริงๆแล้วนี่นะครับไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะผู้หญิงก็มีฮอร์โมนเพศชายตัวนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถเปลี่ยนฮอร์โมน
ครับ
Testosterone ให้กลายเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนมากกว่าก็เลยมีบทบาทของเอสโตรเจนมากกว่าแต่ในขณะเดียวกัน Testosterone ในผู้หญิงก็มีบทบาทเหมือนไม่แตกต่างไปกับ
ครับ
Testosterone ในผู้ชายนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเรื่องราวที่พูดในวันนี้ก็ฟังได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงละนะครับแต่เรามาพูดถึงในเพศชายก่อนนะครับเพศชายเนี่ยเจ้าฮอร์โมน
ครับ
Testosterone เนี่ยนะครับนะผลิตจากอัณฑะนะครับซึ่งอัณฑะเนี่ยจะมีหน้าที่2อย่างที่สำคัญคือ1สร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็คือ
ครับ อสุจิ
อสุจินะครับนะแล้วก็สร้างฮอร์โมนที่ทำให้ผู้ชายมีความเป็นผู้ชายก็คือเจ้าฮอร์โมน
มีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย
Testosterone ใช่นะครับดังนั้นเจ้าฮอร์โมน
ครับ
Testosterone เนี่ยจะทำให้เรามีลักษณะความเป็นชายคือกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับผู้ชายจะมีกล้ามเนื้อที่ดู
ครับ
มากแล้วก็แข็งแรงบึกบึนกว่าผู้หญิงโดยรวมนะครับนะแล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะครับทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนะครับนะแล้วก็
ครับ อืม อืม
ลักษณะความเป็นเพศชายจากภายนอกนะครับนะก็เกี่ยวเนื่องจากเจ้าฮอร์โมน Testosterone ตัวนี้ด้วย
ใช่หนวดเคราอย่างเงี้ยเกี่ยว
ใช่นะครับนะครับการพัฒนาอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะวันนี้ผู้ชายเนี่ยเจ้าอัณฑะเนี่ยก็จะเริ่มทำงานตอนอายุประมาณ
อ๋อ
12-13 ขวบนะครับก็จะมีฮอร์โมน Testosterone หลั่งออกมานะครับนะก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีลักษณะความเป็นชายเกิดขึ้น
ครับ
นะครับนะทีนี้ เจ้าฮอร์โมนเพศชาย Testosterone เนี่ยมันไม่เหมือนเจ้าเอสโตรเจนในเพศหญิง
มันคือ
เจ้าฮอร์โมน ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะสร้างฮอร์โมน Testosterone เนี่ยได้ตลอดชีวิต
อ๋อเหรอ
ซึ่งผิดกับผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับอัณฑะเนี่ยของผู้ชายเทียบเท่ากับรังไข่ของเพศหญิง
อ่า
นะครับซึ่งมีหน้าที่ผลิตไข่แล้วก็มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
เจ้ารังไข่ของเพศหญิงเนี่ยนะครับนะมันมีกำหนดมีหมดอายุนะครับเพราะว่าไข่ที่บรรจุอยู่ในรังไข่ของผู้หญิงเนี่ยมีอยู่ประมาณ
ครับ
400,000 ฟองเท่านั้นนะครับทุกๆเดือนก็จะมีการตกไข่ไปเรื่อยๆ
อ่า อืม
ตั้งแต่อายุ 10 ขวบนะครับดังนั้นเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยไข่ก็จะหมดลงนะครับในระยะเวลาประมาณอายุประมาณ
ฮะ
48-52 คืออายุไขประมาณ 40 ปี
พี่หมอถามหน่อยก็แปลว่าผู้ชายก็ต้องแก่ช้ากว่าผู้หญิงสิแบบเนี้ย
ก็ถูกต้องนะครับนะผู้หญิงเนี่ยนะครับพอฮอร์โมนเอสโตรเจนร่วงลงเขาก็จะมีภาวะการเสื่อมที่เราเรียกว่าวัยทอง
เออ ฮะ อืม
แต่ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยบางทีเรารู้สึกเอ๊ะทำไมผู้ชายไม่มีวัยทองนะครับจริงๆแล้วเราก็เคยได้ยินว่าผู้ชายมีวัยทองแต่ผู้ชายจะมีอาการขาดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยคือประมาณ
อืมอืม อืม ครับ อืม
65 70 75 ขึ้นไปเหตุผลเพราะว่าเจ้าอัณฑะนี่นะครับมันสามารถสร้าง
อ่าฮะ
Testosterone ได้ตลอดชีวิตแต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็สร้างน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งผู้ชายคนนั้นมีอาการขาดฮอร์โมนเพศชายนั่นแหละนะครับนะก็คือสร้างได้ไม่พอแต่ถามว่ามันยังสร้างได้ไหมยังสร้างได้นะครับเพศชายสามารถสร้าง
ครับ อืม
เชื้ออสุจิแล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศชายได้ตลอดชีวิตซึ่งกับผิดกับผู้หญิงนะครับซึ่งรังไข่มีอายุนะครับนะผู้หญิงสามารถตกไข่นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีบุตรได้เนี่ยนะครับในช่วงระยะเวลาจำกัดคือช่วงตั้งแต่
อืม อืม
10 ขวบจนถึงอายุ 50 คือระยะเวลาประมาณ
อื ม
40 ปีเท่านั้นนะครับและฮอร์โมนเพศหญิงก็มีเท่านั้นด้วยนะครับนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับผู้ชายจึงมีอาการวัยทองคล้ายๆผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ที่อายุนานกว่า
60 กว่า70 บางคน
คือผู้หญิงเนี่ยประมาณ
อ่า
48-52 ใช่ไหมผู้ชายก็ประมาณ 65-75 นะครับแต่บางคนก็อาจจะเกิดเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับเกิดเร็วกว่านั้นก็ได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้ร่างกายเขาทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วมันก็สร้างได้น้อยลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะนะครับนะซึ่งภาวะนี้เนี่ยนะครับในบางคนก็เลยให้คำจำกัดความว่าเป็นวัยแพลตินัมแทนไม่เป็นวัยทอ้งเพราะว่า
อืม ฮะ นะฮะ ครับ อืม โอ ครับ
นะบัตรแพลตินัมก็เหนือกว่าบัตรทองใช่ไหมเพราะผู้หญิงบัตรทองเนี่ยเกิดก่อนไง
อันแน่นอน ครับ
นะก็คือ 50 ปีก็เป็นบัตรทองไปว่าก็เป็นวัยทองไป
ครับ แหมเข้าใจเปรียบนะพี่หมอ
ผู้ชายไป 65-75 เหนือชั้นกว่าก็เป็นวัยแพลตินัม
เออแพลตินัมโอ้โห
<laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับในวัยนี้นะครับผู้ชายก็จะมีอาการขาดฮอร์โมนนะครับนะฮอร์โมนพวกนี้นะครับ
อืม
อาการขาดนี่นะครับถามว่ามันมีบทบาทอะไรมันมีบทบาททุกอวัยวะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่ลีบลง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่บางลง
ครับ
สมองที่ทำงานแย่ลง
ผมร่วงใช่ไหม
ก็มีส่วนอันหนึ่งนะครับแต่ว่านะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าผู้ชายเนี่ยมักจะไม่รับรู้อาการพวกนี้มากเท่าไหร่นัก
อ่า
แต่อาการที่เขารับรู้มากกว่าคือสมรรถภาพทางเพศมาก
อ๋อ drop แล้วเริ่ม drop ลงเริ่มไม่มีอารมณ์
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยได้มาด้วยเรื่องของว่าฉันรู้สึกกล้ามเนื้อลีบลงฉันรู้สึกอ้วนขึ้นฉันรู้สึกมีไขมันมากขึ้นฉันรู้สึกสมองทำงานไม่ดีฉันรู้สึกกระดูกบาง
แต่เป็นประมาณว่าฉันไม่เคารพธงชาติอ๋อ
คืออาการที่ทำให้เขารู้สึกตัวนะครับ
เห็นไหม และเสียเซลล์
ซึ่ง ใช่ซึ่งดัชนีที่จะบ่งบอกว่าผู้ชายมีฮอร์โมน Testosterone สมบูรณ์นะสมบูรณ์เลยเนี่ยนะครับนะก็คือนะดัชนีง่ายๆเลยนะ
ครับ เออคือ
ก็คือ การเคารพธงชาติตอนเช้า
อ๋อ8 โมงเช้าปุ๊บเคารพธงชาติ
นะครับนะ
ชักธงเลยอ๋อ
ใช่นะครับในผู้ชายเนี่ยจะมีอวัยวะเพศแข็งตัวตอนเช้านะครับซึ่งเป็นลักษณะอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็น
ครับ
Testosterone เนี่ยมันจะมีเยอะในช่วงตอนเช้านะครับซึ่งมันก็จะทำให้อวัยวะเพศเนี่ยแข็งตัวตอนเช้าซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่เด็กๆนี่นะครับที่ก็เริ่มมี Testosterone เขาก็จะเริ่มสัมผัสความรู้สึกนี้ได้นะครับแต่เราจะรู้ว่าพอเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอาการเหล่านี้มันเริ่มหายไปนะครับซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าเจ้า
ครับ อืม
Testosterone ที่มีอยู่เนี่ยไม่พอนะครับอาจจะสร้างไม่พอ
อืม
หรืออาจจะไม่ค่อยสร้าง หรืออาจจะสร้างได้น้อย หรือว่าสร้างได้ไม่พอใช้
อืม
ไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นก็ตาม ตัวนี้นะครับเป็นดัชนีที่บอกใช่นะครับว่านะตลาดหุ้นจะแย่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
ชี้วัด โอ้ ดาวโจนส์จะตก
ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนะ
เออ
ผู้ชายส่วนใหญ่ก็เลยมาด้วยอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เป็นตัวชี้บ่งออกมา
ใช่นะครับนะแต่ว่า พวกนี้นะครับนะถ้าเกิดอายุยังไม่มากนะครับเราพบว่าไม่ใช่เพราะว่าอัณฑะเขาสร้างได้น้อยลง แต่เพราะว่าความเครียดหรือภาวะ สภาพแวดล้อมทางร่างกาย หรือการไม่ดูแลตัวเองทำให้มันลดน้อยลง
จะว่าไปคือในยุคปัจจุบันนะพี่หมอมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้มัน
ถูกต้อง
drop ลง
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดความเครียดเนี่ยจะทำให้เจ้าฮอร์โมน
อืม ครับ
Testosterone เนี่ยถูกสร้างน้อยลง เพราะว่าร่างกายจะต้องไปสร้างเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดแทน
ครับ ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วในใครคนที่อายุน้อยๆอาจจะหาวิธีอื่นๆ
อืม
นะที่ boost ร่างกายตัวเอง ก็จะเป็นการช่วยมากกว่าที่จะใช้ฮอร์โมนทดแทนนะครับนะแต่ว่าถ้าอายุมากขึ้นไปแล้วเนี่ยการให้ฮอร์โมนทดแทนมีประโยชน์นะครับซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเรามองว่าประโยชน์ของเจ้าฮอร์โมนทดแทนตัวนี้นะครับก็จะทำให้กระดูกกล้ามเนื้อและสมองทำงานดีขึ้นป้องกันการเกิดโรคเสื่อมที่มาเวลาอายุเรามากขึ้นในระยะยาวได้นะครับนะแต่สิ่งหนึ่งคือสมรรถภาพของทางเพศก็เป็นเรื่องรองนะครับซึ่งสมรรถภาพของทางเพศที่เสื่อมลงเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องของการไม่แข็งตัวอย่างเดียวนะครับสมรรถภาพทางเพศที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยมันวัดทุกๆแง่มุมเลยนะครับนะแง่มุมเลยนะครับเพราะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม
Testosterone มีผลทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์
ครับ อืม
เข้าใจว่าดีไซน์ไหมคือจินตนาการนะผู้ชายก็ต้องมีจินตนาการนะครับเพราะถ้าเกิดจินตนาการไม่มี
อืม Imagine ไม่ได้นะ
ก็ถือว่าเป็นการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอันหนึ่งนะครับนะไม่แข็งตัวก็ใช่
อ่า ครับ ครับ
หรือแข็งตัวแล้วความแข็งตัวไม่แข็งแรงเท่าเดิม
ครับ
ก็ถือว่าใช่นะครับหรือแข็งตัวแล้วไม่สามารถประคับประคองให้อยู่ได้นานเท่าที่ควรจะเป็นก็ใช่
ครับ เออ เออ
หรือว่าไม่สามารถ หลั่งน้ำอสุจิหรือบรรลุจุดสุดยอดก็ใช่นะหรือว่า
ก็ใช่
หลั่งน้ำอสุจิแล้วระยะพักฟื้นระหว่างแต่ละครั้งเนี่ย
เออ
นานกว่าปกติก็ใช่อีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับคือเป็นสภาวะที่บ่งบอกถึงการที่เรา
อืม
Testosterone ในร่างกายบกพร่องหรือไม่เพียงพอ
พี่หมอครับนอกจากทรายหรืออาการที่มันบอก whatever ที่พี่หมอเล่ามาแล้วเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้แล้วถ้าเกิดไอ้ Testosterone มัน drop ลงเนี่ยร่างกายเรามันมีการแปรเปลี่ยนหรือมันเปลี่ยนแปลงในแบบไหนบ้างที่เป็นตัวบ่งชี้พี่หมอ
ก็คือจริงๆแล้วสมรรถภาพทางเพศอันดับหนึ่งนะฮะกล้ามเนื้อลีบลงไขมันมาพอกพูนมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ เออ เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเจ้าฮอร์โมน
คือ
Testosterone เนี่ยนะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นฮอร์โมนอื่นๆได้
ครับ เป็นอะไรอะฮะ
นะครับก็คือว่า pathway ปกติ pathway หมายความว่า Testosterone เนี่ยเวลาสร้างออกมาจากอัณฑะแล้วนี่นะครับ
อ่า ครับ
มันไม่ได้ทำงานในฐานะของ Testosterone อย่างเดียวนะ
ครับ
นะครับมันทำงานของ Testosterone คือไปกระตุ้นกล้ามเนื้อไขมันกระดูกสมองนะมันยังเปลี่ยนสภาพเป็นฮอร์โมนตัวอื่นได้อีก 2 ช่องทางนะครับนอกจากช่องทาง
คือ
Testosterone แล้วนี่นะครับ
ครับ
ช่องทางที่1นี่นะครับก็คือช่องทางที่มันเปลี่ยนตัวเองเป็นฮอร์โมนที่ชื่อว่าไดไฮโดร Testosterone หรือ DHT นะครับเจ้าไดไฮโดร Testosterone หรือ DHT เนี่ยมีศักยภาพสูงกว่า Testosterone ถึง 3 เท่า คือร้ายกาจกว่า Testosterone อีกนะครับเจ้าตัวนี้นะครับนะจะทำให้มีลักษณะความเป็นชายจากภายนอก ยกตัวอย่างเช่น มีขนขึ้นตามตัว
เยอะมากกว่าปกติเออ
นะครับมีหนวดมีขนหน้าแข้ง
มีกล้ามเนื้อมาก
ลักษณะของเส้นขนก็จะหยาบใหญ่แล้วก็ดกนะครับ
น่าจะกล้านมาก
ใช่มีขนหน้าอกมีขนหน้าท้องมีขนตามหน้าแข้งหน้าขานี่คือลักษณะของจาก
เออ
DHT โดยตรงนะครับเทสโทสเตอโรนจะมีผลจาก
อืม ครับ
เอาง่ายๆคือเจ้า Testosterone เนี่ยมีผลจากภายในความเป็นชายจากภายในกล้ามเนื้อกระดูกสมอง
ครับ ครับ
ซึ่งเหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยจะน้อยกว่า
ครับ อืม
นะครับน้อยกว่าเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้น้อยกว่า
เพราะก็จะมีเอสโตรเจนเยอะ
แต่ใช่นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้กล้ามเนื้อกระดูกและสมองของผู้หญิงเนี่ยแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ในผู้ชายเนี่ยนะครับลักษณะความเป็นชายจากภายนอกเป็นเพราะว่า Testosterone ถูกเปลี่ยนเป็น DHT นะครับซึ่งในผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่มีนะครับต่อมานี่นะครับเจ้า Testosterone เนี่ยนอกจากทำงานในแง่ของการเป็น Testosterone แล้ว เปลี่ยนตัวเองให้มีฤทธิ์รุนแรงขึ้นแล้วนี่นะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวเองเป็นฮอร์โมนที่ตรงกันข้ามกับตัวมันคือเป็นเอสโตรเจนได้
อ้าวมันก็เป็นผู้หญิงแล้วสิพี่หมอ
ใช่กลายเป็นฮอร์โมนเพศหญิงไปเลย
แปลว่าสรีระต้องเปลี่ยนแปลง
ถูกต้อง ถ้าเจ้า Testosterone เนี่ยกลายเป็นฮอร์โมนเพศหญิงสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เออ
ผู้ชายคนนั้นจะมีไขมันมาสะสมมากขึ้น
เออเออเออ
เต้านมโตขึ้นเหมือนผู้หญิงเลย
อุ้ยแข่งกันเลยนะ
นะครับนะแล้วก็ขนตามตัวก็ไม่ค่อยมี
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับโดยปกติเนี่ยนะครับ pathway เนี่ยนะครับ3อันเนี่ยนะครับ Testosterone เนี่ยจะไปเป็น Testosterone เนี่ยนะครับนะทำงาน direct โดยตรงนี่นะครับประมาณ 80-90%
ครับ
แล้วก็เป็น DHT เนี่ยประมาณ 5-10%นะครับแล้วก็เป็นเอสโตรเจนประมาณ
อืม
0.1 ถึง 0.5% ไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าสัดส่วนของมันผิดรูปไป
อืมอืมอืม อืม
นะครับสัดส่วนมันผิดรูปไปก็จะทำให้คนคนนั้นมีลักษณะเบี่ยงเบนไปในแบบใดแบบหนึ่ง คือถ้าทุกอย่างสาม pathway นี้กระจายสัดส่วนแบ่งมรดกไปในสัดส่วนที่มันถูกต้อง คือต้องมี Testosterone เยอะนะ DHT รองลงมาเอสโตรเจนน้อยๆ
ครับ เอสโตรเจนน้อยหน่อย
เขาก็จะมีรูปลักษณ์เป็นผู้ชายปกติ
แต่กลับกันถ้าเอสโตรเจนเยอะเทสโทสเตอโรนน้อย
ถ้าไม่อย่าเพิ่งถ้า DHT เยอะผู้ชายเป็นคน DHT เยอะ
เออ
นะครับพวกนี้จะไม่ค่อยอ้วน
ก็เยอะ เออสลิม
นะครับจะมีขนขึ้นตามตัวมีหนวดหน้าตาโด่งตามอ้อแปลกอย่างหนึ่งเจ้า
เออ
DHT นะครับทำให้ขนตามตัวขึ้นหมดเลยนะแต่ผมบางหัวล้านแบบผู้ชายนี่คือเกิดจาก
อ่า อ่า
DHT นะครับนะ
มีดีมีด้อย
เพราะฉะนั้นในผู้ชายที่หัวล้านเนี่ยนะครับก็มีการรักษาด้วยการให้ยาไปบล็อกการสร้างการเปลี่ยน
ฮะ
Testosterone ให้เป็น DHT คือ Testosterone ยังอยู่นะ Testosterone อยู่แต่เปลี่ยนบล็อกไม่ให้มันเปลี่ยนเป็น DHT เยอะทำให้ผมเนี่ยไม่ร่วงเยอะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องสมรรถภาพทางเพศที่ลดลง เพราะสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันเกิดจากเจ้าตัว Testosterone โอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับนี่ก็คือผู้ชายที่มีลักษณะเป็น DHT type เนี่ยนะครับคือจะดูบึกบึนกล้ามเนื้อคือมีความเป็นผู้ชายดีมากเลยนะ
อืม หนวดเคราเยอะ
แต่หัวล้าน
คิ้วดก
มีขนขึ้นตามตัวเราไปสังเกตดูครับจะมีผู้ชายกลุ่มนี้อยู่แบบหนึ่ง
เออ ไม่เอานะเดินสายกลางดีกว่านะพี่หมอ
ถ้าใส่สายกลางคือผู้ชายปกตินะมี balance ดีๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้ชายที่ไอ้เจ้ามันเปลี่ยนไปเป็น pathway เอสโตรเจนเยอะๆนะ2-5%อะไรพวกนี้นะครับ
เออ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะไม่ค่อยมีขนตามตัวอ้วนขึ้น มีเต้านมโตขึ้นนะครับ หัวไม่ค่อยล้านนะจะอวบๆมีเนื้อผิวพรรณเนียนๆเคยเห็นผู้ชายประมาณอย่างนี้ไหม
อ่า ครับ เคย
นะเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงนะแต่เขาเป็นลักษณะ
อืม
estrogenic type คือ Testosterone ถูกเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนนะครับถามว่ามันเปลี่ยนได้ยังไง มันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า aromatase นะครับซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นี่นะครับมันจะเปลี่ยน Testosterone ให้เป็นเอสโตรเจนเอนไซม์ตัวนี้มักจะอยู่ในเนื้อเยื่อไขมัน ดังนั้นผู้ชายที่อ้วนขึ้นนะครับ Testosterone ที่ผลิตจากอัณฑะแทนที่จะได้เป็นผู้ชายกลับกลายไปเปลี่ยนเป็นไขมันที่ผู้หญิง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะความผู้หญิงคือเต้านมโตขึ้นด้วย แล้วก็ขนก็ไม่ค่อยมีไขมันก็พอกพูนขึ้นกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือลักษณะของความไม่ balance กันนะครับนะ
อืม โห
ซึ่งนะไอ้แบบแรกยังไม่เท่าไหร่นะ
อืมไอแบบสองสิ
ที่เป็น DHT เยอะๆนะมันยังดูเป็นผู้ชายนะแต่ไอ้แบบ
อืม ครับ
2 นี่สิครับนะ
เออ
ท่านผู้หญิงหลายคนนะครับถ้าสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะทำไมอยู่ไปอยู่มาทำไม
ไอ้แฟนเรามันเปลี่ยน
สามีฉันหน้าอกโตกว่าฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเอสโตรเจนสูงก็ได้
เออ เอาแล้วพี่หมอพอฟังนี้ปุ๊บชักคิดตามเลยผู้ชายหลายท่านที่กำลังดูรายการอยู่ก็คงจะคิดตามทีนี้มันจะมีวิธีการไหนแล้วพี่หมอที่จะลดไอ้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลง
อ่า อืม อ่า ถ้าผู้ชายท่านใดที่มีลักษณะของเอสโตรเจนสูง
เออ
มันมีวิธีการครับ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หลายต่อหลายอย่าง
เออ
จะทำให้เอสโตรเจนของเขาลดลง แล้วสมดุลกลับคืนมาได้
เออนั่นแหละพี่หมอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเล่าให้ฟังใช่
จะปรับเปลี่ยนยังไงอ่ะเอออยากรู้แล้วอุ้ยคัน
นะครับว่าผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้นะครับนะ
อยากรู้ อยากรู้อยากรู้
เราจะแก้ไขยังไงครับ
งั้นเราไปเบรกก่อนในช่วงหน้าเรามาตามติดในเรื่องของการลดฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันจะอยู่ควรที่อยู่ในแบบของผู้หญิงอ่ะแต่มันมาอยู่กับผู้ชายลดยังไงพลาดไม่ได้ครับอย่าเปลี่ยนช่องเดี๋ยวพบกัน